เข้าไปนี่แตกเลยเพื่อนเห็นรถถังมาหลายคัน คือมึงแน่ใจมึงที่จอดนี่เพื่อนคือพวกไปจอดเขา
ไอ้ มันมีจุดนี่ไง500 เมตรอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่มันเป็นฐาน นะหมองที่เฮามาแตกไหมเห็นว่าน่ะ
แท็กยิงคนดิ
คุณอาจเต็มได้เหลืองๆมัน
เฮ้ยใจเย็นนี่มึง <laughs> มึงก็รีบเกินกูบอกให้ ไอ้สัตว์กูไม่คิดว่ามึงจะ
มันลงมาบอก
ลงแล้ว
เหี้ยกูนึกว่ายิงแล้วจีพากูหนี
มึงบ้าเหรอภารกิจเราอยู่นี่นะ
ไอ้สัตว์เอ้ย ตัวเรียกกำลังเสริมที่นี่ เดี๋ยวกูไปจัดการมันกันแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยว่าตาย เฮ้ย
เหี้ยชุลมุนครับ
มึง ไอ้ปืนมึงเนี่ยพวกไอ้ปืนมึงนี่ปืนเรียกแขกจริงๆเลยอะ แทนที่จะได้ไปเงียบๆ
โอ้เขาเอาลูกน้องมานั้นไปรอบที่เพื่อนเขาไม่ได้มาแค่เขา
ไอ้เหี้ย แพ็คทางลงมันอยู่ตรงนี้แพ็ค บันไดมันนี่มันมีบันไดอยู่แถวนี้ไหม
วิ่งกูแตก
อยู่ไหนเนี่ย
เห็นว่าเด็กกูกำลังกินลูกน้องอยู่พี่เพี้ยน
มึงอยู่ตรงไหนวะ
วิ่งเกาะกับลูกน้องแล้ว มาช่วยกูด้วยเพี้ยน
พยาบาลเบิร์ดพยาบาลเบิร์ด
ปืนระเบิดไม่บ่ดีเลยว่ะไม่ โวยวายเกินไป
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย มึงเข้ามาอันนี้อย่างแพ็ค มึงเข้ามาในตึกยังหรือว่ามึงอยู่ข้างนอก
กูอยู่นอก
แล้วหมายถึงว่าอยู่หลังคาใช่ปะ
ใช่ศพกูอยู่นอกตอนนี้มึงมาอิวกูได้ มึงอยู่พี่อยู่หน้าตึกเลยเพี้ยน
แล้วมึงลงไปยังไงนะ
กูถึกยิงตกลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูต้องขับฮอลงมาเนี่ยนะ เอา
อ๋อไอ้เหี้ยอะไรวะ
มึงหายแล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเฮ้ยกูมาเกิดที่นี่
ไหน
อ่า ขาดตัวตาย
โอเคเดี๋ยวกูไปรับ
เขา เขามี เหี้ยเขาว่าตกตก
โอเค
อินสีแดงแดงสีแดงสีแดง
มา มาขึ้นขึ้น
มันมาถึงมึงขึ้นสูงกูยิง
ขึ้นได้ปะ
อยากไปยิงก็ถึง
ไอ้สัตว์บริการ
เออได้แล้วได้แล้วไปเลยไปเลย
บริการ บริการ
แดง
บริการขนาดนี้มึงให้กูปูพรมแดงให้เลยปะล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
เนี่ยประตูทางเข้าเนี่ยตรงเนี้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้
บริการเอาเต็มเลยนี่เพื่อน
เออ มามามา
กูเปิดกล้องไง
โอเค กำลังเสริม ไอ้กูว่าเขาต้องไปเก็บบักส่งสัญญาณก่อนปะ
ใช่ วิ่งเหนียวต้องลงมาชั้นสอง
มันล่องหนแพ็คล่องหน วิชุดพรางชุดพราง
ใหญ่พี่ ใช่
เฮ้ยแพ็คล่องหนล่องหน
ที่ใส่อีก
นี่ไง ไปไหนละ
ลงมาพี่
เย้ไอ้เหี้ยแล้วระเบิดมึงกับปืนระเบิดมึงอะแพ็ค แล้วมึงบอก
ปืนระเบิดมาเดือมัน
มึงบอกปืนระเบิดมาใส่
ลงมา
จำเป็นเนี่ย
ระเบิด
เออมึงควรจะฮิวนะแพ็ค
เหี้ยคือยิงเพี้ยน
<laughs> มึงลงไปยังไงเนี่ย
ลงบันไดมาเพื่อนเต็มเลย
บันไดอยู่ตรงไหนฟะ
ตามศพกูมา หัวมือหัวมือ
บันไดอันนี้มึงเห็นกูใช่ปะโอเคไหนว่าบันไดเอากระโดดลงได้ได้ปะ
กูอยู่ที่ฮอตชั้นหนึ่งแล้วศพกูอยู่บันไดเพื่อน
โอเคโอเคกูลงมาละ
เหี้ย แล่นมาฝัดหรอคานี่แม่ง ถึกยิง สองตัวด้วยเพื่อนดึงระเบิดใช่มันเลย สามสี่
ไอ้สัตว์เอ้ย
ยิงมันได้หมดพี่เออ
มึงอยู่ใส่เนี่ย
กูอยู่ในแลนเขามาเออนี่แหละนี่แหละ
ไอ้สัตว์
เออ ตายตาย
ไหนบอกส่งสัญญาณมึงอะ
เฮ้ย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 มึงหิวมึงมาแล้วมึงตอนแรกหนี ไอ้สัส
โอ้ยการรักษาอะไรวะเนี่ย กูนึกว่าเสีย
ตายแล้วตาย ขับแรงแล้วเฮ้ยอันนั้นมันส่งสัญญาณเพื่อนไปขามัน เหี้ยเอ้ย
จบ
กู
ไอ้เวน ไอ้บันไดนี่เหรอบันไดวนนี่เหรอ
นี่
เฮ้ย
มันอยู่ใส่วะ
มันยกข้างนอกแล้วมันยิงได้ไงอ่ะ อ๋อ ไอสัตว์เอ้ยมันยึดใส่เนี่ย แฮกกูแตกแฮก
มึงอยู่ใส่
เนี่ยชั้นสองชั้นสองโอ้มันล่องหนอยู่ตรงนี้ไอ้เชี่ยนาลิฟนาลิฟล่องมันล่องหนอยู่หน้าลิฟเนี่ยไอ้หน้าประตูห้องน้ำ
กำลังวิ่งไป
หน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำมึงยิงมันก็หน้าห้องน้ำผู้ชายน่ะ หน้าประตูอะข้างประตูห้องน้ำผู้ชายแฮก ชุบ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 
ต้องป่าสโมกบอกว่าว่าจะเห็นมัน
เนี่ย ไอสัตว์เอ้ยแม่ง
ออกไปข้างในนี่เพื่อนมี เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีตัวล่องหนอยู่ข้างนอกอ่ะ
เหี้ยเกิน
เออในประตู
เราไปเบื้องต้นพื้นที่นี้ยังแดงอยู่
แค่มึงเห็นอย่างไง
อีเหลืองๆมันแปลวอีเหลืองๆไหมมันเป็นน้องตายมันเรามันออกมาดิ
เออมันจะตายแล้วเนี่ยเพื่อน
กูแล่นหาซอกบอกห้านั่นบ่เจอ
มันเฮ็ดอย่างก่อนนะ อ๋อทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังต้องซอยอีนั่นออกมาบ่สำเร็จเลย
ใช่เอาแพ็กกูแตกแพ็ก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูลงไป
เฮียไอ้เนี่ยงวะมันถึงระเบิดเหรออ๋อมันมีคนป่าระเบิดมา
ใช่
มันป่าระเบิดมันจะใส่วะ
อะไรกูนำหายอยู่นี่
นี่ไงอ๋อนี่ไงแพ็กแพ็กแพ็กนี่ไง
เห็นแล้วบอกพี่แส
มันให้พาขึ้นรถสีเขียวนี่ไง เนี่ยมันให้พาไอ้มันขึ้นรถสีไอ้รถคันนี้ไง ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้อยากขี้ฮอ ออกจากโรงพยาบาล มึงวนกลับมาทำไมเนี่ย
มึงบอกให้กูออกไปไม่ใช่เหรอ
เออนี่ เออใช่เอาออกจากพื้นที่นี้ก่อน
ไอ้สัสกูยังงงอยู่เนี่ยไอ้ทางไปแม่งอยู่ใส่เนี่ย
มันคืออะไรวะนี่
ถ้ากูพา ไอ พาตัวประกันไปตายนี่มันจะเป็นยังไงเนี่ย
แล้ว ภารกิจช่วยตัวประกันนี่ต้องผ่านไปไสนี่ หรือว่าต้องอ้อมผ่านไปเขตเราหรือเปล่าอันนี้บ่แม่นเขตเราเลยนี่
นี่ไง จุดสีเหลืองไงมึงเห็นจุดสีเหลืองปะ
อ๋อ เออได้นะมึงปาโทกเอยพาไปเลยบ่อ้อมไกลดิเพื่อน ลัดเขาเลย
มันบ่ได้เดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นเฮลิคอปเตอร์ได้ปะล่ะ
ได้
ถ้าไปตามเส้นทางมันก็จะไปได้ใช่ปะ
คุณสามารถส่งพาหนะ
ไอ้เหี้ยละอ๋อ เสียรถแรงเกินแฮะ ไอ้สัตว์เอ้ย
เขตห้าม มีพื้นที่อ่ะ
แฮกรถ
นี่เพื่อนมึงพาเขามาในดงกระสุนเราต้องเข้าไปเมืองลิเบอร์ตี้เฮา
ไอ้
เพื่อน
ก็มันหลง
กลับไป
มันหลงมันไม่มีเส้นทางไปไงเพื่อน ไอ้เชี่ยมันต้องอ้อมเหรอแพ็คอ๋อ
วน กลับยูเทิร์นกลับไปลิเบอร์ตี้ ภารกิจเอาไว้ก่อนบ่ซั่นเนาะ NPC มันสิบ่สำเร็จแหมพวกนี้แม่งนำเรามาว่ะ
นี่ไง กูรู้แล้วนี่ไงกูรู้แล้วไปนี่เลยนี่
มึงบ่เอาอีนี่ไปส่งก่อนบ่
ก็เอาอีนี่ไปส่งไงไปส่งในจุดสีเหลืองนี่ไง
ใช่หวะ
เออเนี่ยมันจุดสีเหลืองมันขึ้นที่แผนที่กูเนี่ย
ไปลัดไปบุกดงไปที่มันเป็นเขา
ไอ้เหี้ยความกูแหลก
ทางรถไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เอ้า กำแพงเหรอ กำแพงไททัน
เอ้ยมันมีทางไปอยู่วนกลับไปมึงเบิ่งแผนที่ตัวเองมา
แพ้ จบมาเลย
ไอ้เหี้ยปีนอยู่
อะไรกินล่มเหลวเหรอ กูพาไปตายอ่ะกูพาอันนี้ไปตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ล้มเหลว
โอ้ย เอายัง แฮกกูว่าเฮาแบบว่าซุ่มไปฆ่าแล้วก็แบบว่าเหมือนไปแค่ไปสร้อยตัวประกันออกมาแล้วก็แบบบ่ต้องให้มันแบบแตกตื่นอย่างงี้ง่ายน่าจะง่ายเหมือนกันปะ
ได้เลยบอก
อืม
ขอเบิ่งสโคปอีกรอบนึงนี่ ลูกคอ เออมีสไนป์กูบ่ต้องใส่แบบไป บุกบ่เลยเพื่อนซูมบ่ได้ ถ้าเขาแล่นออกไปแล้วลูกน้องมันสิแล่นนำมาเลยเพื่อนอันนี้เป็นเมืองเรา
ใช่เหรอ ลงไปเลยใช่ปะจะได้ลงไป
ได้ลงไปเลย ฝึกอยู่เทิงเบิดแล้ว
ไอ้นี่ชุดพรางใช่ไหม
ปิ้ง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 มันเหลืองมันเหลือง
ให้ไงเมื่อกี้ไงยิงพลาดอะ มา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 
ไล่ขาแม่งเลยเอาโหด บ่ต้องสนใจเหี้ยอะไรละ
ไปไปไปซอยตู่ประกันดิ ขึ้นบันไดวนอ่ะบันไดวนอ่ะ ไปไป ไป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 
เขาลองผม เฮ้ยแม่งเฮ้ย
เอา
เออช่วยกูด้วยพี่
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
เออกูฆ่ามันอยู่
เฮียมาแล้วมึงก็นอนเลยล่ะ
ที่กูพ่อบอกล่องหนอยู่ประตูนี่สัตว์
ไม่แล้ว
เหี้ยอุ้ยรีโหลด
Glad you made it, Nomad. Didn't doubt you for a second.
We'll talk when it's safe. Can you walk?
I think so. And my men?
Busy attacking Bodarks.
Music to my ears.
มายัง ออกข้างนอกออกข้างนอก
อะไรวะ
ข้างหลังไง ไอสัตว์มึงนอนอีกแล้วนะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
มึงนอนอยู่โพ มันโมเมนต์มงนอนดิเพื่อนมันเป็นโรงแรมได้เนี่ย มาแพ็กมา
ทีนี้บรรลุน้องเขามาแล้วเพื่อนเราต้องค่อยๆให้พวกนี้พาทีมออกมา
เดี๋ยวกูพาออกไปเอง ลูกซองเหรอ
AK เฮ้ยยิงมาที่ไหน
ลงมาดิลงมาดิ
มีสั้นเกิน
ไอคนนั้นมันอยู่ไหนอ่ะไอเอ้าไอตัวนั้นมันบ่ลงมานำอ่ะ ขึ้นดี เออ แพ็กกูออกมาข้างนอกแล้วแพ็ก
ไอ้สัตว์ เดี๋ยวนะ
กูเหยียบแม่งเลย ไอ้เหี้ยชุด
ตายละ
ไอ้มันเนี่ยไอ้เหี้ยชุดพรางเนี่ยไอ้ชุดพราง ลงมาแพ็กลงมา
ไอ้เหี้ยนี่กูวางแล้ว เอ๊ะเป็น สายมือสิง
ลงมาเพื่อน
กำลังลงไปเดี๋ยวนะ ลองแป๊บลูกน้องออกมาแล้วแม่งจะไปกลัว
อ๋อจะได้จบภารกิจเร็วๆไง
เห็นว่า โอ้เฮ้ยแม่งกระจกก็แตก
ไอ้ชุดพรางไอ้ชุดพรางหลายรอบแล้วมึงเนี่ย
เฮ้ยนี่มีร่องหนอยู่นี่
ขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวกูพาไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นรถเพื่อน
ไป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 เดี๋ยวนะ ออกไปเลยครับ
NPC
ไปสีเหลือง
งานเร็วเว้ยงานเร็วเว้ยรอบนี้
ลูกน้องเขาเคลียร์ให้เฮ้ยมันเป็นเขตห้ามบินเพื่อน
ลง
อ๋อเขาขี่อ้อมนี่หว่า
ใช่เหรอ ใช่ไง เจ็ด ไปแล้ว
อ้อมไปเด้อเพื่อน อ้อมไปได้เยอะสุไปปักเก้าเด้ออ้อมมาเด้อ
เออ
บินสูงๆไปเพื่อน มีมอไซค์
อ๋อ
เอาอีก
มันออกไปข้างหน้าเร็วๆยังไงวะ
กดเลื่อนข้างใน
มันซ่ามันได้แค่นี้ใช่ปะความเร็ว
ใช่ มีเขตแดนเอาป้อมปราการ เย็ดเข้มาอย่างเท่ยิงแม่งเนี่ยเบิดกรอบเลยว่าไม่ได้เลยเพื่อนเรา
โดดลงเลยได้ปะเนี่ย เจ็ด
นี่เป็นไงกูเท่มาเพื่อน เชียร์ปิ้งและเดือของ
ไอสัตว์กูไม่สนภารกิจแหละ
เอาหอกก็ออกมาแล้วดิ
ใช่ไง
ตอนเดี๋ยวกูพามึงแล่นเข้าไปตั้ง
อันนี้เข้ายังไงเนี่ย
เอาพี่พา
เข้ามายังไง แพ็คแพ็คนี่ไง PC ประตูมันเปิดยังไงอ่ะ อ๋อ
สัตว์กูกำลังเปิดกล้องเลยกูได้ยิน
You should be safe now. Your men
ไอ้สัตว์เลย
Thank you for saving me, Nomad. I mean it.
Do you have any intel on the Bodarks?
We didn't see them coming.
ทำไม
Just when we won the upper hand over
ทำไมตอนมันเป็น
the Bodarks come along and unite them all.
NPC ที่มันเป็นโมเดลตอนวิ่งตามมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ
They are aggressive.
นี่ไงเราได้พื้นที่ยึดครองเราเห็นว่าหมองนี่เป็นของ เรานะ
I can help you fight back. You need to be careful.
Liberty Walk นี่ เฮ้ย
Set up a new
มึงเห็นโซนแว้งๆบ่เพื่อนน่ะอยู่รอบข้างเรายังบ่ได้ยึด
Contact you and by radio to coordinate the next phase
เลย
เมื่อกี้มันกูเห็นเสื้อผ้าเขาต้องไปเอาเสื้อผ้าก่อนเว้ยเสร็จสิ้น